สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะฮะ สินค้าขายดีบน ebay มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ ebay นะครับ และเรามีเครื่องมือนะฮะที่จะช่วยตอบโจทย์นะครับในหลักสูตรของคุณนะฮะที่คุณบอกว่าไม่รู้จะขายอะไร อืม กดปุ๊บนี้เลยเห็นเลยคนไทยขายอะไรบ้างเต็มไปหมดบวกกับเทคนิคนะครับ เทคนิคที่ทำให้เห็นสินค้าร้อยโซพันโซ ผมเอาผมหาเทคนิคนี้เอามาทำคลิปนี่คุณดูดิผมทำคลิปได้วันละเป็นสิบก็ได้นะ ถ้าขยัน <laughs> นะครับอ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ในการทำ ebay อยากรวยทำยังไงครับหนึ่งนะข้อหนึ่งนะอันนี้พูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยดีกว่า ข้อหนึ่งขยันหาสินค้าที่ขายได้ ข้อสองเขา search สินค้าชิ้นนี้ด้วย keyword อะไรก็คือการวิเคราะห์ keyword ข้อสามตั้งใจลงวันละชิ้นครับนี่ครับคนนี้เรียนมาหนึ่งปีครับยอดขาย สองแสน ครับและไอการที่วิเคราะห์ keyword จะทำให้คุณของไม่กองเต็มบ้านทุกคนกลัวครับขายของแล้วของซื้อมาแล้วขายไม่ได้แต่คุณดูเพื่อนคนนี้ลงไปเจ็ดร้อยรายการขายไม่ออกแค่หกชิ้นเองขายของเสร็จแล้วเข้าเรื่องดีกว่านะครับสินค้าชิ้นนี้นะครับตามภาพเลยนะฮะอาจจะเซ็นนิดหน่อยนะอ่านี่ตัวนี้เซ็นนิดหน่อยนะครับอลองเดาเอาดูนะฮะอืมขายดีไหมที่ผมที่ผมเอามาโปรโมทเพราะว่าขายได้ห้าสิบห้าชิ้นอาจจะยังไม่เยอะนะครับแต่ขายในราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เหมาะกับช่วงโควิดมากๆผมบอกเลยเหมาะเหมาะเพราะอะไรเดี๋ยวหลายคนไปเดาเอาแล้วกันนะครับแต่ว่าเหมาะมากแล้วก็ก็ออกเรื่อยๆนะนี่ฮะมีนานะครับมีนาออกไปสามนะฮะแต่ตอนนี้เมษายังไม่ออกรถแต่แฟบนี่ออกรัวๆนี่แฟบออกเป็นสิบเลยนะเนี่ยแจนออกไปสองเอ้ยไม่ใช่สองสี่ห้าเออก็ออกโอเคนะขายพันกว่าบาทคุ้มในการเอามาขายและนี่ผมไปวิเคราะห์ keyword หนึ่งในสินค้าตัวนี้นะฮะผมวิเคราะห์แล้วเป็น keyword ที่ลูกค้าค้นหานะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ที่ keyword planner ทำอย่างเงี้ยถ้าคุณทำอย่างนี้หาสินค้าอย่างนี้มาลงมาลงมาลงรับรองยังไงก็ออกคนต้องการถึงสามล้านครับในเดือน December สองพันสิบเก้า แล้วคุณดูธุรกิจนี้ไม่มีฤดูกาลฮะโตขึ้นเรื่อยๆบอกเลยสมาชิกจัดมามันต้องเอาเฉลยแล้ว ยู ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง เอช จัดมาจัดไปคลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon ผมเชื่อว่า ebay คุณทำได้แต่ถ้าคุณเรียน ebay กับเราคุณจะทำได้ดียิ่งขึ้นครับหลักสูตรเรามีสอนแบบจับมือทำมานั่งเรียนนะฮะจับมือทำผ่าน Skype แล้วก็นั่งดูคลิป YouTube นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเครื่องมือนี่แหละที่จะทำให้คุณเติบโตอย่างก้าวกระโดดจริงๆคุ้มมากครับผมบอกเลยหนึ่งปีขายได้มา สองแสน แล้วอะคนนี้แล้วคนนี้เขาพูดเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปย้อนหาที่แชทคุยกันว่าไอ้เครื่องมือลิงก์ขายดีนี่แหละบวกกับเทคนิคนี่แหละทำให้เขาเติบโตได้ถึง สองแสน อ่ะ อยากติดต่อเรานะฮะรายละเอียดดูหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ oatonline dot com นะครับ เข้ามาที่เพิ่มเพื่อนนะครับ คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับ oatonline ได้นะครับ สอบถามได้หมดเลยนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอบช้าแปลว่าหลับนะฮะ แล้วก็เรามี add ไลน์นะครับ อันเดียวกันแหละ คลิกก็ได้หรือจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ แอด oatonline นะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้านะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ทิ้งท้ายครับ ฝากติดตามช่องทาง YouTube ของเราด้วยนะฮะ เราอัปเดตคลิปทุกวันนะครับ วันละหลายคลิป เพราะฉะนั้นถ้าคุณ Subscribe กดกระดิ่งคุณจะมีการเตือนถูกไหมครับ แล้วก็เรามีโซเชียลนะครับ Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline และ Instagram oatonline แล้วก็อัปเดตคลิปจาก YouTube หรือถ้าเกิดเป็น Instagram กับ Face เอ่อ Facebook นี่เราก็จะอัปเดตแยก ทุกช่องทางเราอัปเดต คุณชอบเป็นช่องทางไหนฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ